สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป หก ของครูทุกคนวันนี้นะคะ มาพบกับครูสาในรายวิชาคณิตศาสตร์นะคะ เรื่องที่เราจะเรียนกันวันนี้ก็คือเรื่องตัวประกอบของจำนวนนับค่ะ ก่อนจะเข้าเนื้อหาบทเรียน เรามาทำความรู้จักตัวชี้วัดกันก่อนนะคะ ตัวชี้วัดก็คือคหนึ่งจุดหนึ่ง ปหกทับสี่ หาหรมของจำนวนนับไม่เกินสามจำนวนค่ะ นักเรียนรู้ไหมคะว่าตัวประกอบของจำนวนนับคืออะไร ตัวประกอบของจำนวนนับคือจำนวนที่หารจำนวนนับนั้นลงตัว เช่นตัวประกอบของหกมีอยู่สี่จำนวนก็คือหนึ่ง สอง สาม แล้วก็หกนั่นเองค่ะ อ่านักเรียนสังเกตดีๆนะคะว่าหนึ่งสามารถไปหารหกลงตัว สองก็สามารถหารหกลงตัว สามก็สามารถหารหกลงตัวเช่นกัน และหกก็สามารถหารหกลงตัวเช่นกัน นั่นหมายความว่าจำนวนใดที่ไปหารตัวนั้นลงตัวจะเป็นตัวประกอบของจำนวนนั้นทุกจำนวนนะคะ เทคนิคการหาตัวประกอบของมันนะคะ ถ้านักเรียนท่องสูตรคูณได้ นักเรียนก็จะสามารถหาตัวประกอบได้ค่ะ นักเรียนจำไว้เสมอว่าตัวประกอบนะคะจะมีหนึ่งกับตัวมันเองเป็นตัวประกอบอยู่เสมอค่ะ เช่นตัวประกอบของหกมีหนึ่งแล้วก็มีหกใช่ไหมคะ นั่นหมายความว่าตัวประกอบของจำนวนทุกจำนวนเนี่ยจะมีหนึ่งและตัวมันเองค่ะ เทคนิคการจำนะคะ อ่า ถ้ายังไม่เข้าใจมาดูตัวอย่างถัดไปค่ะ ตัวอย่างแรกนะคะ ก็คือหาตัวประกอบของสิบสอง A เราก็มาดูกันว่าอะไรเอ่ยที่หารสิบสองลงตัวบ้าง จำนวนแรกก็คือหนึ่งนะคะ หนึ่งหารสิบสองลงตัว แล้วหนึ่งไปคูณกับอะไรได้สิบสอง หนึ่งไปคูณกับสิบสอง ต่อไปหนึ่งแล้วอะไรอีก อ่ะ สอง สองไปคูณอะไรได้สิบสองคะ สองคูณหกใช่ไหมคะ อ่ะ ถัดไป สองแล้วมีอะไรอีก ถัดมาก็คือสาม สามไปคูณอะไรเอ่ย สามไปคูณสี่ใช่ไหมคะ ต่อไป ถัดจากสามก็คือสี่ สี่ไปคูณอะไรเนี่ย สี่ไปคูณสาม มันเป็นยังไงคะ สามคูณสี่เหมือนกับสี่คูณสาม สามเราไม่เอาแล้ว นั่นหมายความว่าตัวประกอบของสิบสองจะเท่ากับหนึ่ง สอง สาม สี่ หก แล้วก็ สิบสอง อ่ะ หนึ่ง หารสิบสอง ลงตัว สอง หารสิบสอง ลงตัว สาม ก็หารสิบสอง ลงตัวใช่ไหมคะ สี่ ก็หารสิบสอง ลงตัวเหมือนกัน หก ก็หารสิบสอง ลงตัว แล้วก็ สิบสอง ก็หารสิบสอง ลงตัว นักเรียนจะสังเกตเห็นว่า เนี่ย เห็นไหมคะ มีหนึ่งกับตัวมันเองเสมอ นั่นก็หมายความว่า หนึ่ง กับ สิบสอง นั่นเอง อ่ะ ตัวอย่างต่อมานะคะ หาตัวประกอบของ สิบหก นักเรียนคิดว่ามีอะไร จำนวนแรกเลยก็คือ จำนวนแรกเลยก็คือ หนึ่ง หนึ่ง ไปคูณอะไรคะ หนึ่ง ก็ต้องคูณ สิบหก อ่ะ ท่องสูตรคูณต่อเลย ต่อไปคือแม่ สอง สอง ไปคูณอะไรคะนักเรียน สอง ไปคูณกับ แปด ถัดไปอะไรอีก สาม ได้ไหม เอ สาม ไม่ได้ สี่ ได้ไหมคะ สี่ ไปคูณกับ สี่ ต่อไป ห้า ไม่ได้ หก ไม่ได้แล้ว เห็นไหม ต่อไปก็ต้องเป็น แปด คูณ สอง หมดแล้ว เพราะฉะนั้นตัวประกอบของ สิบหก จะเท่ากับ หนึ่ง สอง สี่ แล้วก็ แปด แล้วก็ สิบหก นี่สังเกตมีอะไรอีกแล้ว มี หนึ่ง แล้วก็ตัวมันเอง ตัวประกอบของ สิบหก มีกี่ตัวเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ตัวนั่นเอง อ่ะ เดี๋ยวครูจะยกตัวอย่างเพิ่มอีกสองตัวอย่างนะคะ อ่ะ อันแรกก็คือ เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบห้า จำนวนแรกเรารู้อยู่แล้วว่าจำนวนที่หาร เจ็ดสิบห้า ลงตัวต้องมีอะไรแน่นอน มี หนึ่ง ซึ่งแน่นอนค่ะว่า หนึ่ง หนึ่ง เนี่ยต้องไปคูณกับ เจ็ดสิบห้า ต่อไป สอง ได้ไหม สอง ไม่ได้ สาม ได้ไหมคะ สาม ได้ สาม ไปคูณกับอะไร สาม ไปคูณกับ ยี่สิบห้า สี่ ไม่ได้ ห้า ห้า ไปคูณกับอะไร ห้า ไปคูณกับ ห้า หนึ่ง ไปคูณกับ สิบห้า หก ไม่ได้ เจ็ด ไม่ได้ อ่ะ ต่อไปข้ามมาที่ สิบห้า เลย สิบห้า ไปคูณกับ ห้า เป็นยังไงคะ ห้าคูณสิบห้า สิบห้าคูณห้า มันเป็นยังไงกันแล้ว มันซ้ำกันแล้วใช่ไหมคะ เราจึงไม่เอาแล้ว เราจึงได้ ตัวประกอบของ เจ็ดสิบห้า เนี่ย มีอยู่กี่จำนวน หนึ่ง สาม ห้า สิบห้า ยี่สิบห้า แล้วก็ เจ็ดสิบห้า ยังไงก็ต้องมี หนึ่ง กับตัวมันเองเสมอ ตัวประกอบของ เจ็ดสิบห้า มีกี่จำนวนคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก มี หก จำนวนนั่นเองค่ะ อ่ะ มาถึงตัวอย่างข้อสุดท้าย หาตัวประกอบของ แปดสิบเอ็ด นั่นเอง แน่นอนว่าจำนวนแรกต้องคืออะไรคะ จำนวนแรกต้องคือ หนึ่ง หนึ่ง ไปคูณกับอะไร หนึ่ง ไปคูณกับ แปดสิบเอ็ด สอง ยังไงก็ไม่ได้ใช่ไหมคะ เพราะว่า สอง เป็นเลขคู่ เลขคู่ไม่สามารถหาเลขคี่ได้ อ่ะ เป็น สาม สาม ไปคูณกับ สาม หารลงตัวไหมเอ่ย สาม สอง หก สาม เจ็ด อ่ะ ลงตัว สี่ ห้า หก ไม่ได้ เจ็ด แปด ไม่ได้ ก็ไปเป็น เจ็ด ได้ไหม ลองหาสิ แปดสิบเอ็ด หาร เจ็ด อ่ะ ไม่ได้นะคะ ข้ามมาที่ เก้า เลย เป็น เก้า คูณกับ เก้า ใช่ไหมคะ ซ้ำและ เพราะฉะนั้นตัวประกอบของ แปดสิบเอ็ด เท่ากับ หนึ่ง สาม เก้า ยี่สิบเจ็ด แล้วก็ แปดสิบเอ็ด นั่นเอง นี่มี หนึ่ง แล้วก็ตัวมันเอง ตัวประกอบของ แปดสิบเอ็ด มีกี่ตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า จำนวนใช่ไหมคะ อ่ะ ต่อไปมาดูงานที่ครูมอบหมายให้นักเรียนนะคะ อันนี้จะเป็นตัวอย่างที่ครูกำหนดให้ ก็คือให้หาตัวประกอบของ สามสิบสอง ค่ะ เรามาดูกันอะไรที่หาร สามสิบสอง ลงตัว เมื่อกี้ตัวอย่างครูได้สอนไปยังนะ อ่ะ สามสิบสอง ยังไม่มีนะคะ จำนวนแรกเลยคือ หนึ่ง ไปคูณกับ สามสิบสอง จำนวนถัดไป สอง ไปคูณกับ สิบหก ถัดไปอะไรอีก สาม ได้ไหม สาม ก็ไม่ได้นะคะ ถัดไปก็ต้องเป็น สี่ ค่ะ สี่ ไปคูณกับ แปด แล้วก็เป็นอะไรอีก ห้า ไม่ได้ หก ไม่ได้ อะไรอีกคะนักเรียน สี่ แปด สาม สอง แล้วก็จะวนมาที่ แปด คูณ สี่ เป็นยังไงและ มันซ้ำแล้วใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราไม่เอาแล้ว ตัวประกอบของ สามสิบสอง ได้แก่ หนึ่ง สอง สี่ แปด สิบหก แล้วก็ สามสิบสอง เมื่อนักเรียนหาตัวประกอบครบแล้วใช่ไหมคะ นักเรียนก็เอามาใส่ในเกสรดอกไม้ได้เลยค่ะ เขาเรียกว่าอะไร เอามาใส่ในกลีบดอกไม้ ไม่ใช่เกสรนะคะ ครูพูดผิดค่ะ อ่ะ ครูใช้สีชมพูละกัน หนึ่ง สอง สี่ แปด สิบหก สามสิบสอง มีไม่ครบใช่ไหมคะ นักเรียนไม่ต้องไปสนใจมันค่ะ ไม่เป็นไร ต่อมานะคะ เราจะมาบูรณาการกับวิชาภาษาอังกฤษกันนะคะ ตัวเลขภาษาอังกฤษ หนึ่ง ได้แก่ one สองก็คือ two สี่คือ four แปดคือ eight E I G H T ต่อไป สิบหก ก็คือ sixteen นักเรียนเขียนให้สวยนะคะ ที่ครูไม่พอค่ะ ต่อไป สามสิบสอง คือ thirty two T H I R T Y T W O thirty two แค่นี้นะคะ แล้วนักเรียนก็ระบายสีให้สวยงาม แล้วนักเรียนก็ตัดกลีบเกสรออกมาให้สวยงามนะคะ เห็นไหมคะ มันจะมีรอยปะอยู่ นักเรียนก็ของนักเรียนจะมีชิ้นส่วนสองชิ้น นักเรียนตัดตามรอยปะแล้วมาเสียบกันแล้วมันจะได้กระถางนะคะ เสร็จแล้วเอามาส่งครูสัปดาห์หน้าค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ